โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคลับลิซ่านะครับ ล่าสุดนี้นะครับลิซ่าได้มีการเปิดเผยทีเซอร์มาในเพลงใหม่ที่เตรียมทีเซอร์ก่อนนะครับ กับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า ROCKSTAR ครับ แล้วหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคุณผู้ชมฮะ แน่นอนว่าทุกซีนมีความสำคัญหมด นั่นก็คือซีนนี้ครับ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเวลามีการเปิดตัวซิงเกิลใหม่น่าสนใจมาก เป็นการช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวเมืองไทยไปในตัวครับ แล้วณขณะนี้หนึ่งในภาพที่มีการเปิดเผยมา นั่นก็คือภาพของลิซ่าครับ ซึ่งอยู่ที่เยาวราชครับ แล้วทีนี้เองเนี่ยมีคนไปวิเคราะห์กันต่างๆ นานาเลยนะครับ ภาพของลิซ่าที่เยาวราชนั้น มีการไปถ่ายทำช่วงเวลาไหน เนื่องจากภาพเนี่ยขลังมาก แล้วก็เป็นการปิดถนนเอาไว้น่าสนใจ ในเพจนะครับ ใช้ชื่อว่าเทพโลเคชั่นของคุณเทพธัญเทพ เขามีการโพสต์บอกเอาไว้ ว่าในเฟรมที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง เห็นภาพนี้แล้วต้องยอมใจทีมงานไทยเลยครับว่าสุดจริงๆ การจะถ่ายเฟรมแบบนี้ที่เยาวราชได้ ต้องประสานงานกับหลายฝ่ายมากๆ จากในภาพนี้ถ้าให้คิดแบบไวๆ ต้องมีตำรวจทำการปิดถนน แล้วก็เคลียร์รถที่จอดข้างทางทั้งหมด แล้วก็จัดการจราจรเจ้าหน้าที่เทศกิจต้องมาดูแลฟุตบาทแล้วก็ความเรียบร้อย ถัดมาครับ ต้องประสานกับหัวหน้าชุมชนก็คือสมาคมการค้าเยาวราช เพื่อประสานงานกับพ่อค้าแม่ค้า เคลียร์ร้านลวงรถเข็นต่างๆ ต้องประสานขอเปิดป้ายไฟของร้านเนี่ยทิ้งเอาไว้ด้วย ร้านไหนเปิดอยู่แล้วก็จะดีมาก ถนนที่เห็นเปียกๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีรถน้ำมาฉีด เพื่อเพิ่มความสวยงามสะท้อนสีสัน แล้วสุดท้ายก็ต้องประสานทาง 7-Eleven ด้วยนะครับ เพื่อขอติดสติกเกอร์บังป้ายร้านเอาไว้ก่อน แล้วทางเพจลงเอาไว้ว่า ตามข่าวเนี่ยบอกว่าช่วงที่มีการถ่ายทำนั้น น่าจะเป็นช่วงประมาณตี 2ถึงตี 5ซึ่งผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม รถน้อย คนน้อยทำงานสะดวกที่สุดแล้ว ถึงเทพโลจะไม่ได้ทำงานนี้แต่ก็ดีใจมากๆ ที่ได้เห็นเยาวราชในมุมนี้จริงๆ แล้วหลายคนเชื่อเลยครับ เมื่อ MV ตัวจริงมีการเผยแพร่ออกไป ผู้คนทั่วโลกจะแห่แหนมาที่เยาวราชอย่างแน่นอนครับ เพื่อจะมาเกาะติดแล้วก็มาดูสถานที่ถ่ายทำตามจุดต่างๆ ที่ลิซ่าได้มีการใช้ในการถ่ายทำไปด้วย แต่ว่าทีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ทางด้านของถนนเยาวราชยามค่ำคืนเท่านั้นนะครับ หนึ่งในภาพที่มีการเปิดเผยมา แล้วเป็นภาพยืนตรงบันไดเลื่อนเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นการถ่ายทำที่ห้างร้างบางลำพูนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่หลายคนอาจจะเดินทางไปดูหรืออย่างไรนะครับ เดี๋ยวจับตาดูให้ดี หรือถ้าเกิดท่านไหนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถบอกเล่าผ่านเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้ววันศุกร์นี้จับตาดูพร้อมกันนะครับ กับ ROCKSTAR ในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ตามเวลาในประเทศไทยครับ